ทุเรียนไม่แกะถุงนะครับผ่านมาหนึ่งปีแล้วไม่ตายวันนี้ก็จะทดลองปลูกอีกหนึ่งถุงนะครับผมก็ผมปลูกไว้ตรงนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะทึบนะครับปลูกใน สวนนะครับที่มีต้นผักชยาค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับวางแผนไว้ก็คือให้พวกนี้มันเป็นร่มเงา นะครับปลูกไว้ในนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้นะค่อนข้างที่จะต่ำนะครับค่อนข้างต่ำเลยนะครับเราจะเห็นว่าเศษไม้เศษอะไรเพียบ เต็มเลยมีเศษไม้ที่เป็นเน่าเปื่อยผุพังซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยสำหรับการปลูกทุเรียนนะครับแต่ต้นนี้ก็ยังไม่ตาย นะครับผม นี่นะครับผมที่ผมปลูกเนี่ยก็คือไม่ถอดถุงนะครับเพราะผมเห็นอยู่ที่ร้าน ขายพันไม้นะครับมันอยู่ในถุงทำไมมันไม่ตาย ก็เลยทดลองเอามาปลูกดู เนี่ยดินฝนตกมามันก็ชะล้างโคลนลงไปประมาณนี้นะครับแต่ตัวต้นทุเรียนเองนะครับก็ยัง อยู่รอดปลอดภัย นะครับก็ยังเติบโตได้เรื่อยๆนะครับผม เนี่ยเติบโต แซมกลาง ผักชยาเลยถ้าเกิดดูเผินๆเราจะไม่รู้เลยนะครับว่ามันมีต้นทุเรียนอยู่ในนี้นะครับผมผมจะชำกิ่งผักชยาล้อมรอบเลยนะครับว่าเป็นกำแพงเป็นร่มเงาให้กับมันตอนในช่วง ฤดูหนาวกับฤดูแล้งนะครับป้องกันโรคอะไรนะว่าสัตว์เบิร์นหรืออะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ช่วยในการแบ่งเบาภาระในช่วงเวลาที่ฝนมันตกน้ำมันท่วมเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับผมมันเป็นที่ลุ่มนะครับลุ่มแล้วก็น้ำขังแฉะพอสมควร นะครับสังเกตจากดินจากน้ำนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ดูสภาพ กลางๆนะครับผมตรงนี้นะครับผม ส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับต้นหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ นะครับต้นหนึ่งก็อยู่ตรงนี้อันนี้ก็แซมคู่กับ เงาะนะครับผมถ้าเกิดว่าทุเรียนตายผมก็ยังมีสิทธิ์ได้กินเงาะอยู่ นะครับเดี๋ยวต้องโน้มมันใหม่นะครับผมแต่ทุเรียนนะครับก็สะบักสะบอมนิดนึงนะครับมีมีแห้งมีตาย ช่วงนี้นะครับผม นะครับตรงนี้ไหม เนี่ยมันมีตายนะครับแต่ มันก็ยังไม่ตายนะครับ ก็รอดูไปเรื่อยๆนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ต้นนี้ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ นะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับอ๋อลืมไปมันมันสามต้นนี่ นะครับ นี่ต้นนี้ นะครับผม ต้นนี้ก็ยังไม่ตาย สามต้นยังไม่ตายอันนี้ เห็นถุงชัดเจนเนาะ เนี่ย ถุงนะครับผมถุงแล้วอันนี้ก็คือเพิ่มเติมก็คือผมก็ใส่พวก หินพวกนี้เพื่อว่าในช่วง อันนั้นก็คือมันจะปิดหน้าดินนะครับปิดหน้าดินไม่ให้ดินมันแห้ง จนเกินไปในช่วงฤดูแล้งกับฤดูร้อนนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันเกิดในกรณีที่ถ้าเกิดมันร้อนผมก็อาจจะเอาฟางอะไรมาปกนะครับอันนี้คือวางแผนวางแผนเอาไว้นะครับผมแต่ก็คือคีย์ของมันก็คือมันต้องอยู่ในร่ม ในพุ่มนะครับของผักชยา ต่างๆนะครับ คราวนี้มาที่ต้นล่าสุดนะครับ ต้นนี้ผมซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ผมเลี้ยงมาก็เกือบเกือบจะสองเดือน นะครับเกือบจะสองเดือนเลี้ยงมานะครับเอาไว้ ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์พอสมควร นะครับคราวนี้ก็จะเริ่มลงปลูกแล้วตัวนี้ก็จะไม่ถอดถุงเหมือนกันนะครับไม่ถอดถุงส่วนหลุมนะครับผมก็เตรียมมาตั้งแต่ตอนซื้อมันมานะครับหลุมก็เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับหลุมเนี่ยนะครับผมปรุงดินเต็มที่นะครับไม่กลัวนะครับผมก็อยากรู้นะครับถ้าเกิดว่าเราเตรียมดินดีใส่ เขาเรียกว่าใส่มูลขี้เป็ดขี้ไก่ใส่อะไรเต็มที่หมักแล้วหนึ่งเดือนเอามาปลูกนะครับแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะตายเลยไหมนะครับผมอัดเต็มที่เลยนะครับตรงนี้ที่ผมขุดออกมาเดี๋ยว นี่ นี่เลย ผมเอาดินตรงนี้เลยเนี่ยข้อไก่ ข้อไก่นะครับอันนี้มูลแทบจะว่าขี้ไก่เลย นะครับหนาแน่นมากพอสมควรมีความเข้มข้นนั่นเลยส่งสัญลักษณ์นะครับผมมาแล้วก็ เอามาใส่ตรงนี้นะครับ นะครับพวกขี้เป็ดขี้เอ่อขี้ไก่พวกนี้นะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครึ่งต่อครึ่งเลยแล้วก็ทำหมักอยู่อย่างเงี้ยประมาณหนึ่งเดือนแล้วจากนั้นเราก็จะเริ่มปลูกกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเราดูกัน นะครับหลุมนะครับก็ ขุดลงไปนิดนึงนะครับแต่ไงก็ยังให้สูงอยู่นะครับสังเกตนะครับ ยังมี ขี้ไก่นะครับผมดินนะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มถอดถุงปลูกแล้วครับ ครับก็ก้นถุงก็ปาดนะครับ ปาดออกมาแล้วก็เห็นรากกำลังเดินพอดีพอดีเลย นะครับรากกำลังเห็นเลยนะครับเดี๋ยวก็จะทำการปลูกนะครับส่วนดินก็ตรวจสอบจากที่หมักอยู่ประมาณสัก เดือนกว่าๆนะครับผมนะครับผมก็เห็นไส้เดือนแล้วนะครับผม ไส้เดือนเข้ามาอยู่ก็เห็นอยู่หลายตัวอยู่อันนี้ก็แสดงว่าดินก็น่าจะโอเคปลอดภัยแล้วนะครับมันก็น่าจะเป็นตัวชี้วัดนะครับ คราวนี้ก็จะปลูกละนะครับผมปลูกก็คือเราก็เอาลงส่วนหันหน้าใบไปทางทิศ ตะวันออกอย่างที่เขาแนะนำกันนะครับผม ก็จะปลูกเลย ก็รู้สึกว่าจะได้ของแถมเยอะนะก็จะเห็นต้นมะละกอกำลังขึ้น นะครับ นะครับ โอเคครับมาเข้าเรื่องนะครับปลูกเลยนะครับอันนี้คือผมจะไม่ถอดถุงนะ นะครับผมผมจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมไม่เหมือนเพื่อน ปลูกเรียบร้อยนะครับผม นี่คือสูตรของต้นกล้าฟาร์มนะครับก็คือคิดเองจินตนาการเองนะครับผมไม่ได้เกี่ยวกับของท่านไหนนะครับผมเพราะว่าผมปลูกลง ทำเป็นโนนเป็นโคกก็เหมือนกับอันนี้ก็คือเป็นเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับแต่ว่าผมปรุงดินใส่ปุ๋ยก็คือขี้ไก่เต็มที่เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือผมกะให้มันเป็นอาหารเต็มที่เลยนะครับแต่การปลูกของผมเนี่ยคือผมจะเอา เนินแล้วจากนั้นเขาก็เอาลงไปแค่ครึ่งถุงแค่นั้นเองเหลือลอยไว้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผมเยอะมากประมาณสักสิบเซนเลยนะครับเพราะว่าอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอาดินถ้าเกิดว่ามันไม่ตายผมก็จะทยอยพูนขึ้นให้มันสูงขึ้น นะครับอันนี้คือเป็นแนวคิดแต่ละบุคคลนะครับผม <laughs> ก็ลองดูนะครับผมเผื่อจะมันจะรอดนะครับผมใช้ว่าเผื่อมันจะรอดนะครับผมส่วนสุมทุมพุ่มไม้ผม เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับกลุ่มผักชยาเต็มที่นะครับสำหรับร่มเงา นะครับเตรียมเอาไว้ก็รอติดตามดูกันนะครับผมแต่สามต้นเมื่อกี้เนี่ยที่ให้ดูเนี่ยก็คือผ่านมาหนึ่งปีแล้วมันไม่ตาย นะครับผม โอเคครับขอบคุณครับ